จอดพักรถที่ตำรวจทางหลวงนี่แหละ <laughs> เขาว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด จัดไปพี่น้อง 57 ลิตร กำลังออกเดินทางเที่ยวที่ 2 จุดหมายปลายทางบางบ่อ น้ำเค็มคืนนี้แหละพี่น้อง เอ้ย ปาดน้ำตก ไหลเข้าบ้านเขาหมดแล้วนะ มีแต่น้ำเค็ม ผุหมดเลยรถ น้ำมันเค็มลูกพี่เอ้ย เบาๆ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 13 13 เนาะ มกราคม 2568 วันนี้ก็มาบางโฉลงเหมือนเดิม อยู่ที่บางโฉลงติดกับสนามบินสุวรรณภูมิ จะถ่ายให้ดูสนาม เครื่องบินก็ <laughs> ไม่มีเครื่องบินบินผ่านเลย วันนี้เที่ยวเช้าหนึ่งเที่ยวสองลูกค้า จะถ่ายให้ดูทั้งวันน่ะ วันนี้ไปไหนบ้าง ไปครับ โอ้ เครื่องบินมาแล้ว ไป ไป เสร็จแล้วหนึ่งลูกค้า เดินทางต่อ ลูกค้าที่สอง ปกติเกือกมาว่องนี่ติดตลอด ตรงข้ามกับบริษัทแคท เอ้ย คือบ่ตั้งกล้องเนาะนี่ โดนหมดเลยนี่ ว้าย ถนนยังโล่ง
ไป ปาก่อน
โอ้ ຄໍສະພານ ว่ามันถนนวิบากเว้ย นิคมอุตสาหกรรมเวลโก ลูกค้าที่ 2 อยู่ในนี่แหละพี่น้อง บริษัทเรนโซ ประเทศไทย แวะเติมน้ำมันก่อนพี่น้อง ปั๊มคาลเท็กซ์คือเก่า โอ้โห ยังหนาวเลยวันนี้ จักลิตรวันนี้ 40 กว่าเนาะ 57 ลิตร แบบใดอีกล่ะนี่ รถก็ติด เหี้ย เกิดอีหยังขึ้น ติดอีหยัง ติดซุมเข้าในนิคมนี่บ่ เออ
รอเข้าใน เอาของโกดัง
คักหลาย
โอ้โห ยาว
ปั่นต่อแถว ต่อแถวเอาของฟรีเนาะ
ต่อแถวเอาโรงทาน
เออ เอ้ย จอดพักรถที่ตำรวจทางหลวงนี่แหละ <laughs> เขาว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด จัดไปพี่น้อง จอดพักรถก่อน พักเที่ยง กินข้าวกินน้ำค่อยเดินทางต่อ ถนนบางนาตราด ไปกินข้าว กำลังออกเดินทางเที่ยวที่ 2 จุดหมายปลายทางบางบ่อ
ไป หาก่อน
แหล่งรวมปลาสลิดบางบ่อ เพียบ มีแต่แผงปลาสลิด นี่อยู่ชุมชนคลองด่าน โอ้ น้ำเค็มขึ้นนี่แหละพี่น้อง ขวดกำลังไหล เอ้ย ปาดน้ำตก ไหลเข้าบ้านเขาเบิดแล้วนะ มีแต่น้ำเค็ม ผุหมดเลยรถ เรือ น้ำมันเค็มลูกพี่เอ้ยเบาๆ รถกับผู้มืดตัว น้ำทะเลหนุนน้ำทะเลหนุน มีแต่น้ำเค็มทั้งนั้น ไปเถอะลุยแล้วก็ไปล้างออกในเด้อ ผู้เบิดได้รถอะ โรงพยาบาลบางบ่อ เขาจะก่อสร้างแล้วจักเที่ย ถึงลูกค้าแล้วพี่น้อง เดี๋ยว ไปทำใบผ่านแป๊บนึงครับ ทำใบผ่านเรียบร้อย ก็มารอคิวกันพี่น้อง รอเขาเรียก จักได้คิวที่เท่าใด รอแป๊บนึง พอดีส่งงานเสร็จ ออกมาจากลูกค้าแล้วครับ เดี๋ยวก็ เดินทางกลับบริษัท เดี๋ยวมาแวะ พักกันแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ไปจอด พักรถแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยเดินทางต่อ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย จะรั่วไหมเนี่ยจะรั่วไหมเนี่ยดูดิ โอ้โหกลางร่องพอดี มาจอดแวะพัก ข้างคลอง ข้างนี้มีหรือเปล่า ดอกยางน้อยด้วยนะ ฝั่งนั้นนะ จะรอดไหมนะ ในป่ายางเงี้ย ดอกยางตื้นด้วยนะเนี่ย ครับ วันนี้ก็จบงานเรียบร้อย รอติดตามพรุ่งนี้ว่า จะพาไปไหน ไปส่งงานที่ไหน สำหรับคลิปนี้ ลากันไปด้วย หัวน็อตหัวนี้ จะรั่วหรือไม่รั่วพรุ่งนี้เช้ามาดูกัน ยังไม่กล้างัด ไม่งัดพรุ่งนี้ ไปครับ สวัสดีครับ